ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊ก ที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่มีแต่ความเป็น wannabe นายคิดว่า channel นี้ทำแต่เกม FIFA อย่างเดียวนายคิดผิด แต่คลิปนี้เป็นคลิป FIFA นะ สนับสนุนโดยหัวร้อน Gaming Gear gaming gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย มา อยู่กับรายการ wannabeFIFA กับผมมิสเตอร์จอนวันนี้แน่นอนว่าเราจะมาหวดเนม่าบวก8กัน พร้อมแล้ว ผมเนี่ยเก็บตังค์ซื้อบวก5เลยนะไม่ตายเด้ออยู่กับไอดีไก่ผมไม่ต้องสงสัยเลยว่าไอดีไก่ผมหรือไอดีใครไอดีผมนี่แหละ ตีบวก7ติดตั้งแต่คลิปก่อนนะถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะท้ายคลิปเลยให้ตายเด้อมาพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยผมขอนะทำทริคก่อนนะให้ตายเด้อไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรแต่ก็ทำเพื่อความสบายใจเราจะเปลี่ยนทีมให้เป็นทีมบาซ่านะนี่อยู่นี่แน่นอนว่าเนม่าอยู่บาซ่าต้องบาซ่าแน่นอน มา เปลี่ยนกันหน่อยก็ ลายเซ็นก็ต้องชื่อเลยนะเนม่านะไม่ใช่เมียนมานะมันพม่าแล้วผมก็จะเติมบวก8เข้าไปนะเพื่อเป็นลายเซ็นที่ดูขลังแล้วก็ดูดี เยี่ยมเลยเปลี่ยนชื่อนะผมขอเปลี่ยนเป็นอะไรเดียเนม่าไม่ได้ไอ้ตายเดี๋ยวมันมีคนใช้สูตรนี้ไปแล้วหรือยังไง งั้นผมก็ต้องเติมคำว่า8 plus แล้วกัน อ่ะ มา อัปเกรด8 plus นี่เลยเป็นเคสสำเร็จเนี่ยไม่มีใครใช้นะใครจะบ้ามาเปลี่ยนชื่อมันกูล่ะเฮ้ยมาเลย นี่มูลค่าทีมนี่ขายแดกหมดแล้วนะขายเพื่อมาตีเนม่าบวก8เลยนี่ก็มีตัวล่อนะเป็นเมสซี่นะมีซัวเรสไม่รู้แต้มจะพอหรือเปล่านะตีแตกไปเนี่ยอาจจะพอนะ ก็ เริ่มกันเลยนะนี่ 4,000 ล้าน ถ้าตีติดนะ 4,000 ล้านนะเป็นตัวที่ตีแพงที่สุดแล้วในชีวิตผมเนี่ย 4,000 ล้านเนี่ย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาตีเขาเรียกว่าตีล่อนะเป็นสูตรที่ใช้กันมาก็เป็นเมสซี่09ก่อนเลย จัดไป มา4บวก1ติดก็บ้าแล้ว มา โอ้โห
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเมสซี่ผิดสูตรเลยเนี่ยผิดสูตรเลย ติดทำไมล่ะเนี่ย แย่แย่เลยตังก็มีอยู่3 ล้านไหนล่ะ โอเคตัวละล้านนะพออ่ะมา09อีกรอบหนึ่งโอ้โหผิดสูตรเลยเนี่ยไอ้ตายเด้อบวก6ไป จัดไป ติด100 ล้านนะกูขายแดกกูไม่ตีละเนมาเนี่ย ยังไง ล้มเหลวอย่างนี้นะ นี่ถ้ามันหน้ามืดตามัวแต่ทีแรกเราก็อุ่นใจนี่ การล่อที่สมบูรณ์แบบต้องอย่างนี้นะมาที่เมสซี่ปี10บอลโลก อย่าติดนะมึงอย่าติดนะเดี๋ยวผิดสูตร ทำหน้าที่ได้ดีไม่เหมือนตัวแรก โอ้โห ดวงมาแล้ว ดวงมาแล้ว ดูทรงแล้วมา ขออีกตัวหนึ่งซัวเรส236 ล้าน ไม่ติดหรอกนะ นี่ก็คือเหล่าเพื่อนๆของเนม่านะสามประสานกองหน้า แตกไป แตกไป เอ้ยเยี่ยมที่สุดเลย นี่แหละคือสิ่งที่ผมฝันมานานนะสามตัวเรียงๆนะกูได้บวกหนึ่งไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ล่อไป3ตัวแล้วมาเนมาแต้ม1 ล้านไม่พออีกไอ้ โอ้ยนึกว่าแต้มพอไม่พอว่ะ เงินจะตีล่อก็ไม่มีแล้วเอาแต้มที่ไหนดีวะเนี่ย มาไม่มีแต้มก็เดี๋ยวจัดกันเลย นะ1 ล้านไม่มีปัญญาแล้วเงินก็ไม่มีแล้วหมดแล้วไม่อยากเติมนะ ขายนักเตะเพื่อจะตีเนมาก็จัดไป มันได้เท่านี้จะทำยังไงวะ มาชนเรื่อยๆนะ ชนเรื่อยๆนะ ไม่ใช้ไทยแวร์ไม่อะไรทั้งนั้น อยู่ที่ดวง อยู่ที่ดวง โอเค โอเคไหม ก็ บวก8เนมา 4,000 ล้าน เป็นตัวที่แพงที่สุดแล้ว นะครับตั้งแต่ตีมาเนี่ยเป็นตัวที่แพงที่สุด นะครับ ก็ถ้าติดนี่กูรวย รวยเลย ขายยก ID ไปเลย <laughs> นะขายยก ID ไปเลย แต่ถ้ามันแตก เหลือศูนย์ไป เนมาบวก8มาไปกอบทอง
Fuck you. Oh, fuck you, fuck you. Fuck you, fuck you. Fuck, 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 fuck. Fuck you, fuck you.
เนมากู Oh shit ไปแล้ว ไปสบายแล้ว โอ้ถ้ามานี่แบบรวยอ่ะแย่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 เลยแบบนี้แย่เลย แย่แย่แย่เลย ขอกู้คืนบวก7หน่อย มา เฮ้ย2นะฮะ กู้คืนหน่อย3เฮ้ย4 4โอ้โห4กู้ได้แค่บวก4เอ้ย กูจะบ้าตาย ก็นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการแช่งนะครับ <laughs> หลายคลิปแล้วบวก8ของตัวเองเนี่ยไม่ติดเลย ไม่เคยติดเลยนะ นี่ก็เป็นการตีบวกที่แพงที่สุดในชีวิตผมแล้วนะ น่าจะใน channel เลยแหละ ก็ โอ้เซ็งนะ เดี๋ยวผมก็ เอาไปขาย เอ้ย เดี๋ยวเอาไปตีบวก5เล่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะผมชอบใจไปแล้วนี่เซ็งเฮ้ยโอ้นี่ไงฮะ เชสนี่กินน้ำ7บวก1ฮะ โอ้โห7บวก1ติดบวก8มานี่แบบ งงขนาด7บวก5ยังแตกมาแล้ว